ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมสัตตบุรุษ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ พึงทราบว่าเป็นสัตตบุรุษ ธรรมสี่ประการเป็นไฉน คือ หนึ่ง สัตตบุรุษในโลกนี้แม้ถูกถามก็ไม่เปิดเผยความเสียหายของผู้อื่น จะกล่าวอะไรถึงไม่ถูกถามเล่า แต่เมื่อถูกถามเข้าก็ไม่แก้ปัญหาโดยตรง อ้อมค้อมหน่วงเหนี่ยว กล่าวความเสียหายของผู้อื่นโดยย่อ ไม่เต็มที่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พึงทราบว่าท่านผู้นี้เป็นสัตตบุรุษ สอง อีกประการหนึ่งสัตตบุรุษในโลกนี้ แม้ไม่ถูกถามก็เปิดเผยความดีของผู้อื่น จะกล่าวอะไรถึงถูกถามเล่า แต่เมื่อถูกถามเข้าก็แก้ปัญหาโดยตรง ไม่อ้อมค้อม ไม่หน่วงเหนี่ยว กล่าวความดีของผู้อื่นเต็มที่อย่างกว้างขวาง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พึงทราบว่าท่านผู้นี้เป็นสัตตบุรุษ สาม อีกประการหนึ่ง สัตตบุรุษในโลกนี้ แม้ไม่ถูกถามก็เปิดเผยความเสียหายของตน จะกล่าวอะไรถึงถูกถามเล่า แต่เมื่อถูกถามเข้าก็แก้ปัญหาโดยตรง ไม่อ้อมค้อม ไม่หน่วงเหนี่ยว แล้วกล่าวความเสียหายของตนเต็มที่อย่างกว้างขวาง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พึงทราบว่าท่านผู้นี้เป็นสัตตบุรุษ สี่ อีกประการหนึ่ง สัตตบุรุษในโลกนี้ แม้ถูกถามก็ไม่เปิดเผยความดีของตน จะกล่าวอะไรถึงถูกถามเล่า แต่เมื่อถูกถามเข้าก็ไม่แก้ปัญหาโดยตรง อ้อมค้อมหน่วงเหนี่ยว แล้วกล่าวความดีของตนโดยย่อไม่เต็มที่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พึงทราบว่าท่านผู้นี้เป็นสัตตบุรุษ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล พึงทราบว่าเป็นสัตตบุรุษ สัตบุรุษเห็นความชั่วผู้คนไปหาเผย หาก่อทุกข์คนใดไปร้อน หากถูกไต่ถามความใน พูดย่อพอดี มองแต่สามัคคีซ้อน ห่างร้อนระราน สัตบุรุษเห็นดีนิ่งไว้ชมไปในจิต หากไม่ถามถึงดีใด ไปผู้ หากล่าวดียอตนไป คนใคร่ชมรัก ความชั่วตนชนเห็นรู้ สู่พ้องทราบเล สัตบุรุษตนเสียเสื่อมให้ทราบไปใครถึง หากล่าวถามไปใหญ่ ใครรู้ เป็นคนไม่ปกปิดใด ความชั่วในตน ความไม่ดีของตนสู้ ไม่ป้องปิดแล สัตบุรุษความดีตนไม่ฟุ้งกระจายไปเปิด หากสื่อถามความเป็นไป ใครน้อย ถามตรงต่อพูดพอเพียงใน ความสื่อเพียงเห็น พูดเลี่ยงความดีเห็นถ้อย แต่น้อยพองาม